สวัสดีครับได้มาหนึ่งลังแล้ว ไม่ได้เอาถุงมาใส่ ไปเห็นอีกลังหนึ่งครับ นี่ครับได้มาแล้ว หมามันเห่า หมาดุ อยู่ข้างเถียงนาก็ก็เลย รีบออกมา หัวน้ำตันๆครับ หลังหรือสีแดง โทรศัพท์อัตมัวหน่อยนะครับทนดูเอาหน่อย กำลัง ขายน้ำมิ้ม หาเงินไปเอาโทรศัพท์ วันนี้ได้มาสองหลังเห็นไว้อีกหลังหนึ่งกลับมาเอามีดขอว่าจะกลับไปดึงอยู่ครับ อ้าวสวัสดีอีกรอบครับ ไอ้พุ่มสมกอง ที่ผมมาตีวันนั้น ไอ้มันเป็นน้ำหนามเนี่ยเนี่ย สมปองสมกองเนี่ยสมปอง ผมถึงบอกว่าไอ้เวลามาตีมิ้นเวลามันอยู่บนต้นไม้ถึง ไม่ค่อยอยากจะฟันอยากจะทำลายมันครับนะ ก็อยากจะทำลายมันเกาะอยู่ครับ เมื่อวันนั้นตีอยู่ตรงนี้กล้องมันจะมัวมัวหน่อยนะครับ เมื่อวันนั้นตีอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็หัดจะมาเกาะใหม่นี่นี่นี่ครับปลายนิ้วมือเนี่ย ดำๆเนี่ย ย้อนแสงครับ แสงตะวันอยู่ตรงนั้นพอดีดวงตะวัน ปลายนิ้วมือเลยครับเนี่ย วันนี้มาเกาะก็เริ่มเกาะลองเขย่าดูกำลังจะสร้างครับ อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งค่อยมาดูใหม่ ครับสมกองที่ว่าไม่ค่อยอยากฟันมัน นั่นครับปลายนิ้ว เห็นไหมรังดำๆนะ มาเกาะใหม่ก็ครับได้ตีรอบสองแล้ว เดินมาดู ครับเดินเดินหาไปเรื่อยๆครับ ได้มาอีกรังหนึ่งแล้วครับ รังเล็กๆแต่คุณภาพ ครับแก้วครับขวดน้ำหวานเต็มยังไม่ปิดตา มันเป็นมิมตัวผู้ รังน้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวไว้ให้ตาต๋อมจ้ำกินแต่ข้าวเหนียว แกหมดแรงนอน ทำทานหมดแรงนอนครับนะ เดี๋ยวได้กินน้ำมิ้มไปเดี๋ยวก็ฟื้นแล้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ